ข่าวดี เตรียมเปิดรับแรงงานทำงานเกาหลีไม่ต้องสอบถูกกฎหมายไม่ต้องหนี ตม.แรงงานภาคเกษตรอายุระหว่าง ยี่สิบห้าถึงสี่สิบห้า ปีสนใจทำงานเกาหลีไม่ต้องสอบวัดระดับภาษาเกาหลีเตรียมตัวให้พร้อมคาดเปิดรับสมัครเมษายน หกเจ็ด วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายคารมพลพระกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าตามที่กรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานได้ลงนามบันทึกความเข้าใจด้านการจัดส่งแรงงานภาคเกษตรตามฤดูกาล Seasonal Worker กับเมืองจินอันจังหวัดชอลลาบุกสาธารณรัฐเกาหลีเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาโดยขณะนี้อยู่ระหว่างรอให้นายจ้างทางเกาหลีใต้แจ้งความต้องการแรงงานทั้งนี้จากการพูดคุยในครั้งแรกได้มีการกำหนดให้มีการประกาศรับสมัครคนหางานในช่วงเดือนมกราคม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้น นายคารมเปิดเผยความคืบหน้าว่าจากการหารือกับฝ่ายอำเภอจินอันล่าสุดพบว่าอาจมีการเลื่อนการประกาศรับสมัครไปเป็นเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งคุณสมบัติเบื้องต้นต้องเป็นคนไทยอายุระหว่าง ยี่สิบห้าถึงสี่สิบห้า ปีประกอบอาชีพเกษตรกรหรือมีประสบการณ์งานเกษตรอย่างน้อยหนึ่งปีไม่ต้องสอบวัดระดับภาษาเกาหลี ผู้ที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัดสำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ หนึ่งถึงสิบ หรือสายด่วนกระทรวงแรงงานโทร หนึ่งห้าศูนย์หก กด สอง กรมการจัดงานหรือสายด่วนกรมการจัดหางานโทร หนึ่งหกเก้าสี่